What is it? Who's coming? วันนี้นาราไอด้ามาเที่ยวฟาร์มนะคะ มาเที่ยวที่ทุ่งนาค่ะ สวนของคุณปู่ คุณไม่ใช่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
Watch the snake.
เข้ามาเด้ Go, go, go. <laughs> วิธีแหย่ไข่มดแดงแบบดั้งเดิม มีบ่น่ะ โอ้ เห็นแต่โตบ่เห็นไข่ น่าต้องย้อนน้ำเนี่ย <laughs> ต้องแย่แย่แล้วต้องย้อนนะ <laughs> จังซี่ล่ะ จังค่อยแมนวิถีดั้งเดิม โอ้ย ไข่ลวก อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย มันเหี่ย โอ้ย มดกะกัด โอ้ โอ้ย มดกัด <laughs> มดกัดปิ เหี่ยบ่ นั่น โอ้ย พอได้หมกใส่ผักหวาน To eat ค่ะลูก Look at that. ลูก can you see the egg ant ไหมลูก There. See? See ant?
Yes. Guess what?
<laughs> จะรอด Go away. Come on.
Go away.
Come on, go away.
Yeah.
Careful. โอ้ย สะออนนี่ สะออนผักอีตู่ค่ะ โอ้ย ได้2กำอยู่เดียวแล้วเนาะ เห็นบ่เขาจะเอาไปขายอยู่ตลาดได้จากกำนี่
ได้เป็น400-500เพิ่นได้ทำนี่ก็ได้
โอ้ What you doing? ยุงกัดดังปะ อ้ายหมดกัด โอ้ย มดกัดมดกัด ไอจ้า What you doing?
อุ้ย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 
ยุง กัดลูกค่อย Oh my god. โอ้ยยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตาย ไปค่ะ พาไปเก็บผักหวานกันค่ะทุกคน โอ้ยสะออนหลายสะออนหลาย ผักหวานงามมาก ไม่เคยเห็นผักหวานงามขนาดนี้มาก่อนค่ะ สะออนหลายค่ะ เบิ่งดูค่ะ มีแต่ยอดงามๆยอดอ่อนๆ เก็บก็บ่หวาดบ่ไหวค่ะ เอาไปแกงใส่ไข่มดแดง โอ้ย คือสิแซ่บเนาะ หมกใส่ไข่มดแดงอะค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะ สะออนหลายค่ะ งามหลายค่ะ เบิ่งดู มีแต่ยอดงามๆอ่อนๆค่ะ สะออนหลายอีหลีเดะนี่ ครั้งแรกเลยนี่ไปอยู่เมืองนอกมากลับมามาเห็นแบบนี้นะโอ้ยชื่นใจ อันนี้เป็นผักหวานป่าเด้อค่ะ ปลูกอยู่โพ้นเถียงนาเลยเดะนี่ เป็นไง
นี่ลาดเนี้ยแล้ว แต่มาคน
โอ้ย Run สิ <laughs> เอา careful นะนะ careful
เป็นอะไร ไหน
ย่างตกตม <laughs> ย่างตกตม
ไม่เป็นไร
อัน ตกน้ำพี่ตันไว้หดน้ำผักนะ <laughs>
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
<laughs> โอ้ยสิมาเป็นนั่นสาวสวนได้บ่น้อนั่น
ว้าย
ย่างตกต้มซื่อๆก็ได้
เดี๋ยวยังได้ที่ลงดำนาได้
<laughs> น่าฮู้ได้แต่ว่ามันหน่วยใหญ่บ่ใหญ่
ว้ายเป็นไงสีขาวๆจ้ะเป็นอะไรอีกล่ะโอ้เดี๋ยวก็ถ่ายมาตึงกันแล้วก็ว่าแตก
เอาคือบ่เห็นว่าใหญ่ๆเอามันบ่แตกได้โยนลงดินพุ่นน่ะนานเอาขี้โกง
นางเอามือลูดออกก่อนมันบ่ตึงก็บ่แตกตัว
<laughs> โยนบ่แตกแล้วบีบออกให้มันแตกแหมเอานี่แน่แน่นี่แน่อ้าวปลาปลาปลานี่แน่นี่เอาอีกนี่แน่เอาคือบ่แตก
เออโถยายหลานลงมาเล่นน้ำดู
<laughs> นี่แน่ มันพอใจมันโยนแตกใส่เธอ <laughs> มันบอกมันชนะแล้ว นี่แน่เอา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 บ่แตกลูกนี่ ลูกน้อย นี่แน่ <laughs> again อะไร again นี่แน่
น้ำจิ้มร้านนี้ไม่อร่อยเลย ชิมาบีบแตกเอาเด้อ
<laughs> แตกใส่ดากอ่ะเด้
แตกไม่น่าเลย